สวัสดีค่ะ อสังหาพารวยค่ะ วันนี้ครูอ้อมพารวยด้วยอสังหาค่ะ ถ้านายหน้าอสังหารู้สามข้อนี้แล้วเขาจะสร้างรายได้ ได้มากมายไม่จำกัดนะคะ เรามารู้กันเลยค่ะครูอ้อมมาสั้นๆนะคะ แอบมาบอกสั้นๆค่ะว่าการทำนายหน้าอสังหา ถ้ารู้สามสิ่งนี้แล้วคุณจะสร้างรายได้ไม่จำกัด และอยู่ในอาชีพอสังหาแบบสบายๆค่ะ นั่นก็คือเรื่องที่หนึ่งนะคะครูให้เรื่องที่หนึ่งก็ก่อนเลยนะคะ ในเรื่องของการทำสัญญาค่ะ การทำสัญญานายหน้านะคะ ถ้าเป็นการซื้อขายนายหน้าจะมีสองสัญญามีสองแบบนะคะ ก็คือสัญญาแบบปิด สัญญาแบบเปิด แบบเปิดก็คือทำสัญญาว่าเราเป็นผู้ขายเราจะมีสิทธิ์รับค่านายหน้า เจ้าของทรัพย์เนี่ยจะให้ ค่านายหน้าเราแน่นอนเพราะเราทำสัญญาไว้แล้ว แต่เจ้าของทรัพย์ก็สามารถเอาทรัพย์นี้ไปให้คนอื่นขายได้ด้วย แต่ถ้าเป็น สัญญาแบบ ปิดนะคะ ก็คือเจ้าของทรัพย์จะทำสัญญากับเราคนเดียว แล้วให้เราขายให้เขาหนึ่งปี โดยที่ถ้าคนอื่นขายด้วยเนี่ย ยังไงยังไงเขาต้องจ่ายให้เราครึ่งหนึ่ง อันนั้นเขาเรียกว่าสัญญาแบบปิดค่ะ ซึ่งเรามั่นใจได้เลยว่าถ้าเราจะทำในเรื่องของโฆษณา ลงทุนลงแรงพาคนดูที่อะไรเยอะแยะมากมาย เราทำเต็มที่ยังไงเราก็ได้ค่ะ เราจะมีความมั่นใจว่าเราสามารถทำได้แล้วก็เราจะหาลูกค้าได้ มันเป็นการอุ่นใจการันตีว่าเราได้รายได้แน่นอน เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าเราได้รายได้แน่นอนเนี่ย เราจะขยันและก็ตั้งใจมาก เรารู้ไปแล้วนะคะสองเรื่องก็คือสัญญาแบบปิดสัญญาแบบเปิด ต่อไปในเรื่องของค่านายหน้าในการเช่าอสังหานะคะ ค่านายหน้าในการเช่าอสังหาเนี่ย ครูมาสั้นๆรีบบอกสั้นๆเลยนะคะ คุณเอาไปใช้เลยนะคะ ค่านายหน้าการเช่าอสังหา เขาจะทำสัญญาเช่าอสังหาเป็นรายหกเดือนหรือรายหนึ่งปี ถ้าสัญญาการเช่าอสังหานั้นมีอยู่หกเดือน มีการจ่ายเงินมัดจำมา แล้วก็ถ้าผู้เช่าอยู่ไม่ครบสัญญาหกเดือน เขาจะโดนลิฟค่ามัดจำ ที่จ่ายล่วงหน้านะคะ และนายหน้าจะได้อะไร นายหน้าจะได้ค่าเช่าครึ่งเดือนค่ะ ในวันที่ทำสัญญา สมมติเขาวางค่ามัดจำกันที่สองเดือนนะคะ สมมติเดือนละ ห้าพัน เก็บล่วงหน้าหนึ่งเดือน จ่ายสองเดือนก่อนเข้าอยู่ แสดงว่าเราจะมีสิทธิ์รับค่านายหน้า สองพันห้าร้อย บาท จากการทำสัญญาหกเดือน ถ้าเขาเช่าหนึ่งปี เราจะได้รับหนึ่งเดือน เพราะฉะนั้นถ้าเขาทำสัญญาหนึ่งปีสิบสองเดือน วางเงิน หนึ่งหมื่น เราจะได้ค่านายหน้า ห้าพัน บาท ทุกคนเอาไปทำดูเลยนะคะ คนที่บอกว่า ไม่สามารถ มีรายได้ ไม่มีข้าวจะกิน ไม่มีเงินซื้อ อาหารไม่มีเงินดูแลครอบครัวอันนี้ คุณยังไม่พยายามมากพอค่ะเพราะว่าคนหนึ่งคนเนี่ยจะสามารถทำอะไรได้เยอะแยะมากมายเลยอย่างตัวครูอ้อมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการประจำหรือการเป็นนายหน้าอสังหา ซื้อขายอสังหาซื้อขายรถยนต์ เรามีสิทธิ์ที่จะเอาวิชาความรู้ความกล้าของเราออกมาทำได้เลย เราจะสามารถสร้างรายได้ได้ไม่จำกัดด้วยศักยภาพของตัวเราเองขอให้เราเป็นคนที่ใฝ่รู้ตั้งใจ มุ่งมั่น สร้างโอกาสให้กับตัวเองหาช่องทางการสร้างรายได้ให้กับตัวเองการเป็นนายตัวเองไม่ยากค่ะยุคนี้ถ้าใครตกงานก็เป็นนายตัวเองคุณก็โชคดีค่ะคุณแค่ขยันและแอคทีฟแล้วก็เรียนรู้ให้มากกว่าคนอื่นเขาคุณก็จะสามารถสร้างรายได้ได้ ถ้าฟังข้อมูลดีๆแบบนี้แล้วแบ่งปันไปให้คนอื่นด้วยนะคะเขาจะได้มีทางออกในชีวิต ตัวครูเองทำออนไลน์สองปี ครูสร้างรายได้จากออนไลน์ได้เยอะเพราะฉะนั้นเป็นการเปิดโอกาสให้คนอื่นเขาได้รู้ด้วยค่ะแชร์ ไลฟ์นี้ออกไปคลิปนี้ เวลาครูทำคลิปหรือไลฟ์เนี่ย เรารู้ว่าเป็นประโยชน์เราก็แชร์ให้คนอื่นด้วยเป็นการเปิดโอกาสให้คนอื่นเขาได้สามารถมีรายได้ได้ด้วย นะคะ และถ้าชอบข้อมูลดีๆแบบนี้กดติดตามครูอ้อมไว้นะคะครูอ้อม Supatsorn กดติดตามไว้เลยค่ะกดแชร์แบ่งปันให้คนอื่นด้วยคนที่ยังขาดโอกาสคนที่ยังไม่รู้จะทำอาชีพอะไรสร้างรายได้ไม่ได้อันนี้เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะที่จะทำให้เขามีรายได้เป็นการทำบุญค่ะบางครั้งการให้เงินให้เงินเขาไปซื้อเขากินมื้อเดียวสองมื้อหรือเขากินวันเดียวสองวันหมดแต่ถ้าเราให้อาชีพให้ความรู้เขาสามารถเอาไปต่อยอด ชีวิตของเขาเองได้ความรู้สามารถสร้างรายได้ได้เลี้ยงตัวเองได้คนบางคนคิดอะไรไม่ออกไม่รู้จะทำอาชีพอะไรดีถ้าเขาได้เห็นไลฟ์นี้ของครูนะเขาเกิด get idea ขึ้นมาว่าอ๋อลองไปเป็นนายหน้าอสังหาหรือลองไปเป็นนายหน้า หาบ้านเช่าเช่าอสังหาขายอสังหา เขาจะเกิดไอเดียต่อยอดอีกเพราะฉะนั้นเป็นการทำบุญร่วมขึ้นกับครูนะคะ ถ้ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและแบ่งปันความรู้ดีๆนี้ออกไปด้วยนะคะแล้วถ้าคุณอยากทำธุรกิจอะไร ไม่รู้จะเริ่มยังไงนะตอนนี้ยังว่างๆอยู่ไม่ได้มีความเดือดร้อนอะไรมากมายแต่อยากหาวิชาความรู้ปรึกษาครูอ้อมได้ค่ะ จะเป็นรายชั่วโมงทางออนไลน์ หรือว่าจะมาเรียนกับครูเลยก็ได้ค่ะ ครูมีช่องทางอาชีพให้คุณได้แน่นอนเพราะตัวครูกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ครูผ่านอะไรมาเยอะ ครูผ่านการหาเงินเรียนเองครูผ่านการสร้างตัวตัวเองมา ประสบการณ์ในชีวิตของครูเยอะมากเพราะฉะนั้นมันจะต่อยอดให้คุณได้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามเพจครูอ้อม Supatsorn ไว้นะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ